Jardin de Chaisri บอกได้เลยว่าพยายามที่จะออกเสียงร้านนี้ให้ถูกต้อง ซึ่งก็คงไม่ถูกหรอก <laughs> เป็นร้านคาเฟ่ ไม่ไกลจากกรุงเทพ เป็นร้านคาเฟ่ที่อยู่ในสวน เป็นบ้านไม้เก่าสวยมาก คือ เป็นบ้านไม้แบบสวยเลยอ่ะ น่าจะรวยมากอ่ะ คือพื้นที่เขากว้างมากเลย ทางเข้าเนี่ยอาจจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเยอะหน่อยก็ไปตาม GPS นะคะ เขาจะเปิดแค่พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ส่วนใหญ่คาเฟ่อ่ะ ถ้าเป็นต่างจังหวัดอ่ะ ควรจะเช็คก่อนที่จะไป ว่าเขาเปิดวันไหนกันบ้าง เริ่มเลย คาเฟ่เนี้ยเป็นคาเฟ่ที่อยากไปมานานแล้ว เพราะว่า เห็นบ้านสวย แล้ว คือพอไปถึงอ่ะมันยิ่งกว่า คือบริเวณเขากว้างมากเลยนะ เหมือนเป็นสวนอ่ะ แล้วเขาก็จะเป็นหมู่เรือนไทย นะ ก็จะมีบึงตรงกลาง และเนี่ยเดินได้ล้อมรอบเลย รอบบึงเนี่ยมันก็จะมีศาลาแบบเนี้ย เป็นจุดๆ ต้นไม้สวยมาก ดูแลดีมาก แบบ คือแบบอยากมีบ้านแบบเนี้ย แล้ว ตัวเรือนไม้เขาเนี่ยเป็นเรือนไม้แบบเป็นไทย แต่ว่า ติดแอร์ แล้วก็มีการประดับประดาด้วย เขาเรียกอะไร โอ่งเคลือบอะไรพวกเนี้ย ดูสิ สวยไหม เนี่ย โปร่ง ประตูหน้าต่างแบบเขารักษาไว้อย่างดี แล้วผสมผสานกับตัวต้นไม้อะ คือต้นไม้เขาก็มีต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้แบบประดับอะไรอย่างเงี้ย คละกันไป แต่เขารักษาไว้ดีมากเลยอะ คืออยากให้ไปเที่ยวกันเยอะๆอะ เพื่อที่จะให้เขาอยู่นานๆน่ะ เพราะว่าสถานที่แบบเนี้ย มันต้องใช้การดูแลมากกว่าแบบปกติอะ เพราะว่าตัวเรือนไม้เก่าใช่ปะ สวนประดับประดาอะไรพวกเนี้ย โอ่งอะ โอ้โห โอ่งก็สวย แล้ว ทางเข้าเนี่ยเขาจะมีเหมือนแบบเป็นสวนแบบสไตล์อังกฤษอะ เงี้ย เป็นอย่างเงี้ย คือวันนั้นอะไปอะแดดเดี๋ยวแดดเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมีแดดนะถ่ายรูปมาสวยมากเลย ต้นไม้ดอกไม้เนี่ยมุมนั่งอะ แล้วแบบดอกไม้ประดับอะไรของเขาเนี่ยเป็นดอกไม้แบบ ก็อย่างเป็นสวนนะดอกไม้จริงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบริมน้ำอะเขาจะมีต้นข่าต้น พวกแบบว่าพืชที่ล้อมรอบแบบสระน้ำอะ ก็คือแบบไม่ได้ปล่อยพื้นที่ว่างเลยอะ โอ้แบบ แล้วต้นไม้กับมุมถ่ายรูปอะ คือเราไม่รู้จะถ่ายยังไงให้สวยอะ คือเราใช้แค่กล้องโทรศัพท์อะ เราก็ถ่ายถ่ายถ่ายของเราไป เราไม่ได้ไปแบบมีกล้องแบบแฟนซีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ สระบัวดูดิมุมแบบ คืออยากจะถ่ายให้มันสวยแบบ คือของจริงมันสวยกว่านี้อ่ะ ของจริงมันสวยกว่านี้อ่ะ คืออยากให้ไปกันมากเลยอ่ะร้านเนี้ย จากกรุงเทพมา40กว่านาทีเองอ่ะ คือเลยศาลายาไปหน่อยก็ถึงแล้วอ่ะ ต้นนครชัยศรีแล้วดูดิ แบบความเป็นเรือนไทยแบบเนี้ย ลมมันจะโฟลว์มากเลย ข้างหลังข้างๆเขาอ่ะ เหมือนเป็นแบบ คือบ้านเขาอยู่ตรงหัวมุม แล้วอีกข้างหนึ่งอ่ะ มันเป็นทุ่งนา คือเราก็นั่งริมทุ่งนาเลย แล้วก็ลมตึงเลยอะนั่งข้างนอกไม่ต้องไปห้องแอร์เปิดแอร์อะไรเลยอะ outdoor ไปเลย แล้วก็โอ้ต้นไม้แล้วก็คือถ่าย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 คือวันนั้นเราไปกลางวันมีคนยังไม่ค่อยมี คือทานข้าวแล้วก็ไป แล้วก็เลยไม่ได้เน้นขนมอะไรมากมาย แต่ขนมเขาเยอะนะ เนี่ยก็จะเป็นเค้กแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยโลโก้ detail อะไรของเขาว่าสวยสวยเลยอะคือเป็นคาเฟ่ที่สายคาเฟ่ไม่ควรพลาด คือเนี่ยเราก็สั่งพวกชาเขียวแล้วก็เค้กมะพร้าวอร่อยใช้ได้ ก็อยากแนะนำให้ไปร้านนี้กัน เขาจะได้อยู่นานๆ ดูถ้วยชามสิเป็นบัวเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยโลโก้เขาแบบว่าโอ้สวยเลยอะถ้าไปนครชัยศรีใกล้ๆแค่นี้นครปฐมนครชัยศรีก็อย่าลืมไปแวะร้านนี้กัน